โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับผม OniiChan Gaming กันอีกแล้วนะครับ ตามเช่นเคยกับเกมโปเกมอนพาลเวิลด์นะครับ และวันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกกับเกมโปเกมอนพาลเวิลด์และก่อนอื่นเนี่ย ขอบอกกันก่อนเลยนะครับว่า OniiChan Gaming ไม่ได้หายไปไหนนะครับ เรายังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแต่แค่ว่ามีปัญหาในการทำคลิปนิดหน่อยเพราะมือถือของผมพังนั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็จะทยอยกลับมาเริ่มลงคลิปกันแล้วนะครับ เราก็กลับมาอีกครั้งครับผมหลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปมาเกือบจะครึ่งปีกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้น่ะ OniiChan Gaming กลับมากันแล้ว แล้ววันนี้ก็คือหลังจากที่เราไม่เล่นมานานวันนี้จะจัดเต็มกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับ วันนี้คือผมทำการป้อนอาหารให้โปเกมอนของตัวเองอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราจะไปตีบอสกันนะครับผมนี่เป็นยังไงล่ะตอนนี้เราก็มาเจอกับบอสที่มีชื่อว่าเพทาเลียนะครับ บอกแล้วมาถึงปุ๊บเราอยากจะจับบอสกันเลยทีเดียวนะครับผมและบอกเลยว่าโอ้โห พลังการโจมตีของบอสเนี่ยมันค่อนข้างจะรุนแรงมากเลยทีเดียวนะครับผมเราก็ต้องใจเย็นนะค่อยๆสู้กับมันนะครับโปเกมอนที่เราปล่อยไปสู้เนี่ยก็เป็นตัวแนวพืชที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากเลยนะครับ แต่เหมือนว่าบอสเนี่ยไม่เน้นโจมตีโปเกมอนของผม แต่เน้นตีผมเองมากกว่านะทุกคนนี่มันเป็นอะไรกันแน่เนี่ยเพทาเลียแป๊บนึงนะ ชื่อของเพทาเลียนี่คือค่อนข้างจะเท่มากเลยเนาะทุกคนเป็นโปเกมอนแนวอย่างที่เราเห็นได้นะครับ จะเน้นพ่นปล่อยพลังเวทอะไรประมาณนี้นะทุกคน เราก็โอเคเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะค่อยๆสู้กับมันและชนะมันเลยนะครับ วันนี้คือเราจะมาจัดเต็มเนื่องจากผมไม่ได้ลงคลิปมาตั้งนานแล้วทุกคนวันนี้เรามาทีเราก็ต้องจัดเต็มนะครับผมและเราก็ลุยมันกันเลยแต่ก่อนอื่นคือขอบอกกันก่อนเลยว่าเพทาเลียนี่คือแข็งแกร่งมากเลยนะครับ เพราะเลเวลนี่คืออยู่ที่ 28 เลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ขอสู้กับเพทาเลียอย่างจริงจังเลยนะครับ ตอนนี้ OniiChan Gaming กลับมาทั้งทีแป๊บหนึ่งนะคนดูเดี๋ยวผมขอดูลักษณะของเพทาเลียจากห่างๆแป๊บหนึ่งตัวใหญ่มากทุกคนแล้วก็ระหว่างที่เราสู้เนี่ยแป๊บหนึ่งนะทุกคนเพทาเลียเหมือนว่าจะมีการเพิ่มพลังตัวเองนะครับแล้วก็กำลังจะตบโปเกมอนของผมอยู่นะทุกคนเราต้องคอยสนับสนุนจากระยะห่างนะไม่งั้นโปเกมอนของเราก็จะโดนเล่นไปด้วยนะทุกคนแบบนี้เราไม่ยอมนะเราต้องค่อยๆสู้แล้วก็ปาโปเกบอลไประหว่างที่สู้ด้วยนะครับเผื่อเราจับเพทาเลียได้นะทุกคนแต่โอกาสมันอาจจะน้อยนิดนึงแต่ก็มีโอกาสจับได้อยู่นะครับทีนี้เราก็สู้ไปเดือดๆเลยนะครับผมจังหวะนี้เราก็จะคอยสนับสนุนจากระยะไกลโอ้โหมีการปล่อยในส่วนของทอร์นาโดไฟด้วยทุกคนดูสิเพทาเลียนี่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากส่วนโปเกมอนของผม จังหวะนี้นะครับโดนไปเละเลยทุกคนดูสิโปเกมอนของเราโปเกมอนเขียวของเรานี่คือโดนกระเด็นไปไกลเลยทุกคนนะขอปาโปเกบอลซิจับได้ไหมทุกคนยังจับไม่ได้เราก็โดนลูกน้ำของไอ้นี่ไปเละเลยทุกคนดูสิโอ้โหแป๊บนึงนะเราต้องใจเย็นนะทุกคนจังหวะนี้ขอ set item แป๊บโอเคนี่ใช่ไหมทุกคนผมจะขอยิงปืนใส่มันทุกคนแล้วจับได้ไหมทุกคนยังไม่ได้นะแต่ว่า เลือดของเพทาเลียคือลดไปค่อนข้างจะเยอะแล้วดูกันว่าเราจะจับได้ไหมทุกคนระหว่างนี้เนี่ยเราก็กดติดตามให้ OniiChan Gaming กันด้วยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในช่องของผมส่วนสำหรับคนที่รอเรามาตั้งนานเนี่ยเราก็ยินดีด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับทุกคนจังหวะนี้ก็แป๊บหนึ่งนะคนดูไอ้นี่มันค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากเลยในส่วนของเพทาเลียเนี่ยผมอยากจะจับโปเกมอนตัวนี้ได้อะทุกคนดูสิเดี๋ยวเราจะขอทำการโอ้โหแป๊บหนึ่งดูจังหวะนี้คือมันเข้าใกล้ผมอย่างเดียวเลยอะทุกคนคือมันกะจะไม่เอาโปเกมอนของผมแล้วนะทุกคนจังหวะนี้คือมันจะเล่นผมเป็นส่วนใหญ่แล้วค่อยๆตีโปเกมอนของผมมาดูสิแป๊บหนึ่งนะโปเกมอนของเราโดนทุกคนเราไม่ยอมนะทุกคนเราไม่ยอมแป๊บหนึ่งไอ้นี่นี่เราอ้าวแป๊บหนึ่งนะคนดูมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าอ๋อยังทุกคนยังทีแรกนึกว่ามันตุยไปแล้วซะอีกแต่มันยังไม่ตุยนะครับเมื่อกี้คือเหมือนว่ามันจะใช้ท่าในการวาร์ปเคลื่อนย้ายนะทุกคนและตอนนี้แหละเราโอ้โหทุกคนดูสิมันค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากเลยเมื่อกี้ผมจะบอกว่าตอนนี้เราอ่ะมีโอกาสที่เราจะพอจับมันได้นะทุกคนแต่ว่ามันไม่ปล่อยช่องโหว่ให้เราจับเลยอ่ะทุกคนดูสิมันเป็นโปเกมอนที่โกงมากๆเลยอ่ะในส่วนของเพทาเลียนะทุกคนทีนี้เราจะดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมจะจับมันได้ไหมทุกคนดูสิจังหวะนี้เพทาเลียเราอยากจะจับนายเพทาเลียแป๊บหนึ่งนะคนดูบอสตัวนี้นี่ผมอยากจะจับมันแต่ว่าเราจะเอาไงดีทุกคนเราไม่มีโอกาสในการปล่อยโปเกบอลเลยนะครับคือเวลาจะปล่อยโปเกบอลเนี่ยเราต้องเล็งให้ดีๆนะครับถ้าเกิดว่าพลาดไปคือเสียไอเทมฟรีๆนะทุกคน มาทุกคนเราดูกันว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ผมพอจะหลบการโจมตีของโปเกมอนตัวนี้ได้แล้วนะครับก็คือที่มันโจมตีผมเนี่ยผมก็พุ่งไปข้างหน้าแล้วก็หลบแบบพอได้แล้วแต่ว่าเราเนี่ยต้องคอยยิงมันนะครับแล้วก็ช่วยทีมของตัวเองและตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าเลือดของเพทาเลียจู่ๆก็คือโดนโจมตีอย่างหนักไปนะครับและเราก็เผลอเก็บบอสไปแล้วนะครับผมนั่นก็คือเราจะไม่สามารถจับเพทาเลียมาได้แล้วนะครับผมเพราะว่าเราเผลอเก็บบอสไปแล้วอ่ะทุกคนดูสิตอนนี้ก็คือเสียดายเลยทุกคนเราไม่สามารถที่จะจับโปเกมอนตัวนี้มาเป็นของตัวเองได้เพราะเราเผลอทำการสังหารไปแล้วนะครับผมทีนี้ก็คืออดเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวก่อนอื่นขอป้อนอาหารให้โปเกมอนตัวเองที่เสียเลือดระหว่างการต่อสู้กันก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคนเมื่อกี้ก็คือเราให้ลุกไปสู้นะครับและลุกก็คือเสียพลังไปค่อนข้างเยอะแต่ตอนนี้ก็คือซ่อมแซมพลังอยู่นะครับทีนี้เราก็ออกจากห้องบอสเลยก็แล้วกันนอนแล้วก็วันนี้ไหนๆเรามาทั้งทีเราก็ต้องมีโปเกมอนบอสกลับไปอยู่แล้วนะทุกคนงั้นเอาเป็นว่าเราจะไม่เสียเวลาเราจะรีบไปในที่ที่มีโปเกมอนตัวบอสอีกตัวเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนมาจังหวะนี้ใกล้จะถึงกันแล้วนะครับผมเราก็บินมาเลยทีเดียวนะครับแล้วเราก็เห็นข้างหน้าแล้วนะครับผมมันเป็น dungeon ของบอสและเราก็จะรีบไปเลยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะลงแล้วก็ไปเข้าห้องบอสนะครับบอกเลยว่า ตัวแรกวันนี้ผมไม่ได้แล้วทุกคนแต่ตัวที่ 2 ผมต้องได้นะครับ วันนี้เราก็มากับไนท์วิงของเราที่เป็นโปเกมอนในการบินนะครับ บอกเลยว่าตั้งแต่ที่มีตัวนี้เนี่ยเราคือใช้ชีวิตสบายมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมเล่นเกมนี้โดยที่แรก ๆ ผมไม่ได้ลงคลิปไว้นะทุกคนเดี๋ยวเป็นว่าต่อไปเราจะมาทำการลงคลิปเรื่อยๆเลยนะครับผมวันนี้ก็มากันแล้วนะครับผมและโปเกมอนบอสตัวนี้เลเวลอยู่ที่ 23 นะครับและมีชื่อว่าบูชินะครับผมชื่อก็ออกแนวญี่ปุ่นเลยนะแต่ทุกคนผมจะขอบอกไว้ก่อนว่าวิธีการโจมตีของโปเกมอนตัวนี้ก็แนวญี่ปุ่นเหมือนกันเพราะมันเล่นคาตานะนะครับแล้วก็มันสามารถวาร์ปไปจากที่หนึ่งไปยันอีกที่หนึ่งได้โดยที่รวดเร็วมากเลยนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้คือโกงมากๆนะครับผมอาจจะแบบว่ามีพลังมากกว่าตัวที่แล้วด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเวลเยอะนะทุกคนตอนนี้ก็มาเลยทุกคนดูสิมันวาร์ปมานี่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะทุกคนโปเกมอนธาตุไฟฟ้าของเราจะสู้กับมันไหวไหมเนี่ยทุกคนดูสิจังหวะนี้มันโดนไฟฟ้าไปช็อตหนึ่งแล้วมันก็วาร์ปไปยันอีกจุดหนึ่งเลยนะครับแต่ตัวโปเกมอนของเราเนี่ยมันก็ใหญ่พอตัวเลยนะทุกคนเราว่าเราต้องไหวกันอยู่แล้วทุกคนดูสิจังหวะนี้ก็คือสู้กันอย่างเดือดเลยนะครับผมมีการปล่อยไฟมาใส่ผมด้วยทุกคนถ้าเกิดว่าผมโดนไฟไปนี่คือเรียบร้อยกันเลยนะครับผมดีล่ะทุกคนจังหวะนี้เราจะต้องคอยช่วยโปเกมอนของเรานะครับและเราก็จะจัดการบูชิให้ได้เลยนะทุกคนเพราะว่าเราอยากจะมีโปเกมอนระดับบอสกลับบ้านนะครับปกติผมก็มีโปเกมอนโหดๆอยู่แล้วนะแต่ว่าเราอยากจะมาแบบทำคลิปจับบอสนะครับผมวันนี้ก็เลยมีเป้าหมายนะครับตัวแรกไม่สำเร็จไม่เป็นไรทุกคนตัวที่2ต้องสำเร็จแล้วก็ถ้าอยากให้เราจับสำเร็จเนี่ยเราก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะครับมาจังหวะนี้ทุกคนเราจะขอสู้อย่างจริงจังเลยนะครับและเมื่อกี้ผมก็โดนไฟไปอย่างจริงจังเหมือนกันนะครับผมบอกเลยว่าเลือดของตัวผมก็ลดไปค่อนข้างจะเยอะเลยนะทุกคนเราต้องคอยกระโดดหลบแล้วก็กระโดดหลบแล้วก็ระวังระวังนะทุกคนไม่งั้นเนี่ยเราจะเรียบร้อยได้นะทุกคนและระหว่างที่เราสู้เนี่ยเราก็จะคอยฟื้นฟู HP ไปด้วยนะครับมาจังหวะนี้ทุกคนเลือดของบูชีมันลดไปค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับและเราคิดว่าประมาณนี้เราจะลองปาไปนะครับแล้วเราก็จะจับมันได้ไหมทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนจังหวะนี้บูชีต้องเป็นของผมผมจะจับมันให้ได้เลยโปเกมอนตัวนี้ดีล่ะทุกคนจังหวะนี้เราจะขอทำการเตรียมตัวปล่อยแป๊บหนึ่งนะทุกคนโปเกบอลของเราโอ้โหมันใกล้เข้ามาอย่างนี้งั้นก็ขอปล่อยโปเกบอลเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนแล้วก็อัตราอยู่ที่ 76% 3 2 89% แล้วทุกคนจังหวะนี้ 99 แล้วก็ 100 เรียบร้อยครับผมเราทำการจับโปเกมอนตัวนี้มาได้สำเร็จแล้วนะครับผมทีนี้เราก็มีโปเกมอนตึงๆอย่างบูชีเข้ามาในแก๊งของเราแล้วนะครับทีนี้เราก็ต้องขอบคุณคนดูที่เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปนี้และเราก็ทำการจับโปเกมอนตัวนี้มากันได้แล้วนะครับผมในส่วนของบูชีนะทุกคนทีนี้ก็ไหนๆก็จับมากันได้แล้วเราก็ขอปล่อยให้บูชีไปเที่ยวเล่นซะหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะปล่อยบูชีไปสู้กับตัวนั้นนะทุกคนแล้วก็เป็นยังไงล่ะทุกคนเท่ๆเลยแล้วก็สำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องขอ จบกันเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่า OniiChan Gaming กลับมาแล้วนะครับผมต่อไปนี้เราก็จะเจอกันเรื่อยๆในแต่ละคลิปของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งกด unsubscribe นะทุกคนเรากดติดตามไว้เลยนะครับคือผมยังไม่หายไปนะคนดูผมจะคอยกลับมาลงคลิปให้เราเรื่อยๆนะครับเราก็อย่าลืมมาคอมเมนต์อย่าลืมที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปแล้วนะครับผมเอาละไปละบ๊ายบาย OniiChan Gaming ครับผม